เช็คลิสต์แบรนด์เสื้อผ้าเด็กที่ถูกเลือกโดยดัชเชสเคทคุณแม่ลูกสาม ผู้คอยดูแลเครื่องแต่งกายให้กับลูกๆ ด้วยเสื้อผ้าแฟชั่นที่ดูทันสมัย ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เหล่าพ่อแม่ไปทั่วโลก เจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอต และเจ้าชายหลุยส์ มักจะทรงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่น่ารักน่ารักอยู่เสมอ และมีสินค้าหลากหลายแบรนด์ที่บรรดาแฟนคลับของราชวงศ์สามารถไปซื้อตามกันได้ ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ทรงมีสไตล์การแต่งตัวเป็นของตัวเอง แต่การแต่งกายของลูกๆก็ดูดีไม่แพ้กัน บรรดาผู้ที่จับตามองราชวงศ์ชอบที่จะดูสไตล์การแต่งตัวของเจ้าหญิงและเจ้าชายพระองค์น้อย จากพระฉายาลักษณ์ของเจ้าหญิงชาร์ลอตในชุดเดรสลายดอกไม้ ไปจนถึงชุดเสื้อโปโลที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าชายจอร์จและเสื้อลายตารางหมากรุกน่ารักน่ารักของเจ้าชายหลุยส์เส้นทางด้านแฟชั่นของดัชเชสเคทได้ส่งผ่านไปยังลูกๆของพระองค์อย่างชัดเจน แบรนด์เสื้อผ้าที่ดัชเชสเคททรงแต่งให้ลูกๆ ล้วนเป็นเสื้อผ้า high street และ high-end ดัชเชสเคทอาจจะทรงซื้อเสื้อผ้าที่ร้าน Baby Mori เพื่อเป็นของขวัญให้แก่ทายาทพระองค์แรกของเจ้าหญิงเบียทริซอีกด้วยค่ะ ซึ่งป้ายแบรนด์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นที่ยอมรับว่าเสื้อผ้าของเด็กอ่อนนั้นจะมีความนุ่มละมุนสวมใส่สบาย เสื้อผ้าแต่ละชิ้นผลิตจากวัสดุออร์แกนิกและมีความคงทน ต่อมาเป็นแบรนด์ Bobo Chaussette ได้กลายเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเด็กที่เหล่าคนดังและผู้มีอิทธิพลทางด้านแฟชั่นต่างชื่นชอบ และดัชเชสเคททรงชื่นชอบแบรนด์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตลอดจนลายพิมพ์ที่สดใส ส่วน Ralph Lauren เป็นเสื้อผ้าแบรนด์โปรดของเจ้าชายจอร์จ เจ้าชายจอร์จทรงสวมใส่กางเกงขาสั้นของ Ralph Lauren ระหว่างชมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ เจ้าชายจอร์จยังทรงสวมเสื้อถักไหมพรมลายขวางของแบรนด์ Ralph Lauren Kids ในช่วงวันคริสต์มาสปีที่แล้ว และพระองค์ก็ทรงเป็นแฟนตัวยงของเสื้อโปโลแขนสั้นสุดคลาสสิกอีกด้วย
ชุดเดรสลายดอกไม้ของเจ้าหญิงชาร์ลอตก็ไม่เป็นสองรองใคร และดัชเชสเคทมักจะทรงแต่งตัวให้เจ้าหญิงด้วยเดรสของแบรนด์ราเชลไรลี่และซิมเมอร์แมนที่ดัชเชสเคทก็ทรงเป็นแฟนตัวยงของแบรนด์เช่นกัน เพราะพระองค์ทรงสวมใส่เสื้อผ้าจากแบรนด์นี้หลายต่อหลายครั้ง สุดท้ายนะคะกับแบรนด์ Tartine et Chocolate แบรนด์เสื้อผ้าเด็กที่ดัชเชสเคททรงชื่นชอบและทรงเลือกให้กับลูกๆนั้นมีสไตล์ฝรั่งเศสทั้งหมด ตั้งแต่ปกเสื้อ สม็อกไปจนถึงผ้าทวิตและเสื้อไหมพรมที่สวมทับเสื้ออีกชั้น นี่คือสไตล์การแต่งตัวของเด็กๆบ้านเคมบริดจ์หลายต่อหลายครั้ง และชุด baby suit ลายปักของ Tartine et Chocolate เหมือนชุดที่เจ้าหญิงชาร์ลอตทรงเคยใส่ ผลิตจากผ้าฝ้ายนุ่มๆ ถัก knitting ซึ่งเป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับทารก สำหรับครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าแพรวจะมีอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ